อัปเดตข่าวน้องลิซ่าส่งความเซอร์ไพรส์คริสต์มาส Lilifilm มาแล้วค่ะ สื่อเกาหลียกให้น้องลิซ่ากับความจริงไม่จกตาบอกแบบนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ช่อง Style NEWS พาทุกคนมาอัปเดตข่าว ล่าสุดน้องลิซ่ามาลงสตอรี่ที่แฟนๆต่างก็รอคอยกับ Lilifilm Official นะคะ ซึ่งน้องลิซ่าได้บอกว่า Surprise Coming Christmas Day Only on Lilifilm Official ซึ่งน้องจะปล่อยในวันที่ 25 เดือน 12 นะคะ ก็คือธันวาคม ส่งท้ายปีนะคะ กับคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ในรูปภาพก็มีภาพถ่ายของน้องลิซ่า 8 รูปนะคะ มีดอกกุหลาบสีแดง แล้วก็พันด้วยริบบิ้นสีเขียวนะคะ ซึ่งก็อยู่ในสีสันคริสต์มาสค่ะ แฟนๆนี้ต่างก็นับวันรอแล้วนะคะ ช่อง YouTube ของน้องนี้ไม่ได้ลงคลิปนานมากๆค่ะ ซึ่งคลิปล่าสุดที่น้องได้ลงค่ะ ก็คือ 9 เดือนที่ผ่านมานะคะ Lisa in Paris ค่ะ ถึงอย่างนั้นทางช่อง YouTube ของน้องก็มีผู้ติดตามถึง 11.4 ล้านคนกันเลยทีเดียวค่ะ และเรื่องนี้นะคะทางสื่อเกาหลีก็ขยันลงอวยน้องลิซ่ามากๆ ไม่ว่าน้องลิซ่าจะมีความเคลื่อนไหวใดๆค่ะ ล่าสุดที่น้องได้ร่วมงานเปิดช็อปเซลินที่ไทยค่ะ สื่อเกาหลีและสื่อนอกค่ะ ต่างก็ชี้ตรงกันพาดหัวข่าวกับความจริงบอกว่าลิซ่าหุ่นเป๊ะมากๆ ลิซ่ากำลังถูกจ้องมองในชุดเซ็ตเสือดาวของเซลีน ลิซ่าเอวเล็กช่างดึงดูดสายตามากๆ ลิซ่าหุ่นเพียวในเสื้อครอปลุคเสือดาว ลิซ่ารูปภาพล่าสุดกับเซลีน pop-up store ในกรุงเทพ สวยน่าทึ่ง ลิซ่าสง่างามเมื่อเธอปรากฏตัวกับงาน pop-up store ของเซลีน ลิซ่าสวมชุดเสือดาวอันน่าหลงใหล ออกแบบโดยเฮดิสลีเมน และสื่อเกาหลีปิดท้ายบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆจำนวนมาก กับการเปิดตัวเซลีน pop-up store ในกรุงเทพและสื่ออื่นๆอีกมากมายค่ะ ต่างก็ลงข่าวนี้กันหนักมาก ซึ่งเรื่องนี้นะคะน้องลิซ่ายังได้ขึ้นเทรนด์ worldwide ค่ะ และยังขึ้นเป็นอันดับที่ 1 หัวข้อลิซ่าผมหยิกในเวยปอนั่นเอง เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ